สวัสดีครับ แฟน เอฟ ซี ของปู่ฤาษีดำ สู้ขู่สุคน อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ ให้ลูกให้หลานเด้ออยู่ดีมีแห้ง อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามี หน้านี้ก็เป็นหน้าฝนอากาศมันอยากจะเปลี่ยนแปลงไปแน่ เมื่อวานเนี่ยคงจะได้กันทั่วหน้าทั่วตากันเนาะลูกหลานเนาะ หวยเล่ากับเข่าสี่เจ็ดเจ็ดเสียตัวปูเน้นๆล่ะปู ตัวที่ปูว่าบ้ามื้อแลงคงจะบ่เกินเจ็ดสี่สี่เจ็ดดอกมื้อแลง ออกอีดีตัวละ แล้วก็หวยฮานอยก็เข่าทั้งสามฮานอยเข้าไปนั่นลูกหลานเนาะ เข้าทั้งสามฮานอย อ่ะก็ดีใจน้ำลูกน้ำหลานไป แนวมันลูกหลานเอ้ยของบ่มีหักเนาะเลขก็ได้มันก็มีเข้าแน่หลุดแน่เป็นธรรมดาแล้วลูกหลาน มันบ่มีผู้ใดสิเก่งมันบ่มีผู้ใดสิเป็นศาสตราจารย์เนาะลูกหลานเพราะว่าหนึ่ง ก็เพียงแต่ว่าเป็นให้เป็นแนวทาง ให้ลูกให้หลานปู่ก็บ่รู้จักบ่ว่ามันสิออกตัวใดคันปู่มันรู้จักว่าสิออกตัวใดโอ้ยเขียนให้ลูกหลาน ห้าน้อยละคู่เท่านั้นลูกหลานเนาะแม่นบ่ <laughs> เอามื้อนี้ก็เพียงแต่ว่าเป็นแนวทางแต่ว่ามื้อนี้ปู่นั่งเบิ่งแล้วคิดว่านั่งทางในเบิ่งแล้ว ปู่คิดว่าบ้าห้าน้อยนี่ ยังขี้ไล่ก็บ่หลุดสามห้าน้อยดอกลูกหลานต้องเข้า ยังขี้ไล่ก็บ่หลุดสามห้าน้อยดอกสิเข้าให้ลูกให้หลาน เอาธรรมดาเลขมันก็ เว้านัวหัวม่วนกันไปเนาะลูกหลานเนาะ โอ้ยเห็นลูกเห็นหลานถือปู่ก็ดีใจลูกหลานเอ้ย หน้านี้ก็เป็นหน้าฝนก็รู้สึกว่าน้ำ ปีนี้โอ้ดีคักว่ะ ดีแท้ น้ำทงน้ำไห้น้ำหน้าขาวจานผ่านมีแต่น้ำ ผู้ใดก็ อยู่พื้นที่ลุ่ม ที่ต่ำเนาะก็ขนของที่มีค่าเฮาลงหลาเด้อขึ้นเทิงไว้ลูก ระวังน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะภาคเหนือภาคกลางภาค อีสานเฮานี่ละ พยายามเอาลูกหลา ปู่ขออวยพรให้ตลอดปลอดภัยกันสุขคู่สุขคนเนาะลูกหลานเนาะจังไหนกะขอให้ซุ่มน้ำท่วมเด้อ จงพ้นภัยพิบัติ เออกะ ให้ลูกให้หลานจงเอ่ออายุอ่า ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเนาะ อย่ามีภัยพ่านมากำมาไก่ขอให้ลูกให้หลานจง อยู่เย็นเป็นสุข สุขหูสุขคนมีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืนเนาะลูกหลานเนาะ อันนี้ ขอฝากช่อง YouTube พ่อเด้อทุกทุกช่องเนาะที่ให้โอกาสแล้วก็ที่ให้ความสนับสนุนในความเอื้อเฟื้อปู่ฤาษีได้เอาคลิปของปู่ฤาษีไปถ่ายทอด ให้แฟน เอฟ ซี กันในเบิ่งทั่วโลกและก็ทั่วประเทศไทย ขอกราบขอบพระคุณ ช่อง YouTube ทุกทุกช่องเด้อลูกหลานเด้อ ที่ความเมตตาที่เป็นสื่อกลาง ให้ลูกให้หลานพอได้เบิ่ง พอได้เป็นแนวทาง เมื่อวานนี่เมื่อวานก็ปู่กับพอดีปู่ก็กำลังทำวัดอยู่ก็เห็นมนตการพารวยบ่เออถ่ายทอดออกเออ โอ้ชัด ชัดแจ๋วช่องนี่ก็ได้เพราะว่าที่เป็น เอ่อหลายๆช่องเนาะที่ปู่บ่ได้เอ่ยนามมาเนาะลูกหลานเนาะปู่ต้องขอกราบประทานอภัยหลายปู่ก็จำช่องนี้บ่ได้ เพราะว่าที่เป็น ส พารวยแน่ไปซั่นหรือคนมีโชคหรือว่า บุญพารวย หลายๆช่องที่ได้ถ่ายทอดช่องไหนที่ปู่บ่ได้เอ่ยนามมานี่ปู่ก็ขอโทษหลายๆเด้อปู่จำจำช่องก็บ่ค่อยได้ปานใดมันหลายช่องเนาะแต่ว่าที่แน่ๆก็ปู่ขอกราบขอบพระคุณทุกๆช่องนั่นล่ะลูกหลานเด้อ ที่ได้ให้โอกาสถ่ายทอดคลิปออกให้ลูกให้หลานเฮาเป็นสื่อกลางให้ลูกให้หลานก็ได้เบิ่งทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกโดยเฉพาะ แฟน เอฟ ซี ปู่ฤาษีที่อยู่ต่างประเทศเด้อลูกหลานเด้อ ให้ลูกให้หลานตั้งใจเฮ็ดงาน หาเงินใส่หนี้ใส่สินลูกหลานเลี้ยงนั่นก็ได้ใส่ได้สอยพอได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดซ่าเนาะลูกหลานเนาะพอได้ให้พ่อให้แม่พอได้ครอบครัวกันได้อยากได้กิน แล้วก็แฟนฤาษี แฟน เอฟ ซี ปู่ฤาษีอินดำอยู่ในประเทศไทย ไปทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะอยู่ต่างจังหวัดก็ขอให้เก็บเงินเก็บคำมาด้วยลูกหลานเด้อเอ้าบัดนี้มาเบิ่งบัดนี้นี่ปู่แคปให้ลูกหลานแคปหน้าจอไว้เด้อลูกหลานเด้อ เอา ขอฝากช่องแม่ไล่เด้อลูกหลานเด้อช่องแม่ไล่พารวยว่าซั่นว่าได้มีโอกาสไปทำมาทำคลิปกับปู่ฤาษีอินดำมื้อนี้ เออฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเมื่อละคนสองคนก็ยังดีลูกหลานเนาะใครก็ลูกหลานก็ พอได้เป็นกำลังใจให้เราล่ะพอได้เป็นกำลังใจให้ทุกทุกช่องลูกหลานเนาะ กะเบอร์โทรของแม่ไล่กะศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง หก แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง หก แปด เก้า เจ็ด ขันมันหลายตัวอะไรแม่ไล่บ้าคือหลายตัวเท่าแต่โทรมาถามแม่ไล่ได้เด้อทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง เออ แล้วก็มื้อนี้เลขสามตัวสองหางก็มีแปดห้าหนึ่ง หนึ่งหกสาม สองตัวนี่ก็มีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม หกสอง หกสาม สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง ศูนย์หก หนึ่งหนึ่ง โดยเฉพาะตัวที่ปูวงกลมไว้นี่เน้นๆเลยเด้อลูกหลานเด้อเจ็ดสาม เจ็ดห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม หกสาม หนึ่งหนึ่ง โดยเฉพาะเลขสามตัวที่ปูวงกลมไว้นี่หนึ่งหกสามเน้นๆเลย ให้ลูกให้หลานเด้อ ขันผู้ใดมีทุนหน่อยก็ซื้อแต่เฉพาะวงกลมก็ได้ลูกหลาน ขันผู้ใดมีทุนหลายทุนพอมีกำลังทรัพย์ซื้อ ซื้อเต็มเต็มก็ได้ลูกหลานนี่เลขนี่แค่ซื้อเต็มแล้วปู่คิดว่าคงจะพลาดยากที่ดอก แต่ว่าปู่ก็เป็นห่วงคันลูกหลานมีทุนหน่อยเฮาก็ซื้อตามวงกลมไว้เลยลูกหลานเด้อ คันผู้ใดมีทุนหลายก็ซื้อตามที่ปู่เขียนไว้ปู่คิดว่าคงจะบ่พลาดดอก เออมื้อนี้ก็ มีโชคมีลาภมาฝากพี่ตอนน้องมาให้ลูกให้หลาน เทิงเฮ็ดไปถ่ายทำคลิปไปนี่ฝนก็ทั้งฝนก็ตกวันเท่าลูกหล่ะ นี่แคปหน้าจอไว้ เมื่อวานก็คงสิมีโชคมีลาภกันอยู่ สุขคู่สุขคนอยู่ดอกลูกหลานเนาะเมื่อวานก็ออกไปเต็มเต็มสามห้าน้อย เออ แล้วก็หวยเล่าก็ที่ปูคาดหวังไว้ก็ได้ สมดังใจคิดอยู่ดอกปูคิดว่ามื้อแลงนี่คงจะบ่พลาดเจ็ดสี่กับสี่สองกับ กับสี่เจ็ดออกอีหลีสี่เจ็ดเมื่อวานพี่น้อง มื้อนี้ปูนั่งทางในเบิ่งแล้วบ้า เดากับดูกับเบิ่งมันก็คู่กันไปเนาะปูว่าคงจะเข้าบ่ บ่เกินสามห้าน้อยดอกปูคิดว่าหรือดีบ่ดีอาจจะแตกถึงสี่ห้าน้อยพุ่นล่ะ โดยเฉพาะหวยปกติ กับ วี ไอ พี นี่ ปูคิดว่าคงจะบ่เกินเจ็ดสาม เจ็ดห้า ตามที่ปูนั่งเบิ่งเนาะ แล้วก็ ตัวรองมันน่ะก็ปูคิดว่าคงจะบ่เกิน หกสองหกสามดอก วี ไอ พี กับธรรมดาลูกหล่ะปูคิดว่า คงเข้า คันผู้ใดซื้อมื้อนี้บ่ผิดหวังดอกล่ะ ห้าน้อยมื้อนี้คันผู้ใดบ่ซื้อมื้อนี้ บ้าบ่มีมือเสียวเด้ล่ะเพราะมันสิเข้าคักก็เข้าคักมื้อนี้ล่ะทั้งฝนตกทั้งน้ำก็ น้ำน้ำก็หลากหลายทั้งห้าน้อยก็เข้าดีอุบาท เอาเข้าดีคักดีแท้ บ่ล่ะก็เห็นบ่ล่ะฝนตกมาเลยพอดีพี่น้อง เอามื้อนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเด้อให้ลูกให้หลาน จงมีแต่ความสุขความเจริญแคปหน้าจอไว้ลูกหลานเด้อ แคปหน้าจอไว้แน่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  แคปหน้าจอไว้ให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลานเด้อเนี่ย กูให้เบิ่งให้แล้วแล้วก็แคปหน้าจอไว้ เอ่อสำหรับสรุปสุดท้ายนี่ก็มีแปดห้าหนึ่ง หนึ่งหกสาม เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าห้าหนึ่งห้าสามหกสองหกสามหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์หกแปดหนึ่งอ้าวให้ลูกหลานมื้อนี้
ฝนตกแห้งเด้อค่ะฝนตกแห้ง
มีแต่ความสุขความเจริญเด้ออายุมั่นขวัญยืนโชคดีสุขอยู่สุขคนสาธุลูกหลานเด้อ เอาแม่แรกสรุปให้เบิ่งเด้อเอา
ค่ะอันนี้เป็นอ่าของปู่ฤาษีอินดำค่ะของวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหวยฮานอยหมู่บ้านกับเขาเนาะค่ะเนาะอืมเขาหวยฮานอยอ่ามื้อนี้กับปู่ฤาษีหายแล้วแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อนี่ อ่าของมื้อนี้ อ่าฝากติดตามช่องแม่ไล่พารวยให้น้ำแน่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแม่ไล่น้ำแน่เด้อค่ะเด้อ เบอร์โทรแม่ไล่ก็โทรมาได้นี่ค่ะเบอร์โทรค่ะศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ด นี่คือเบอร์โทรแม่ไล่ค่ะแต่โทรติดต่อแม่ไล่โดยตรงก็โทรมาเบอร์นี้ค่ะ ยังไงกับมื้อนี้ให้แฟน เอฟ ซี รวยปังๆกันสู้ขู่สู้คน สวัสดีค่ะ ฝนตกเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ใครได้ยินปานใดค่ะ